นี่สี่สิบห้า
อ่ะโอ้
โอ้เอานอนลงสั่นบ่
องศาเด้อ
นั่นบอกวิธีปลูกมะพร้าว
ครับวิธีปลูกเด้อ
โอ้
ไม่กบเลยดินบ้านเฮามันแห้ง ครับ
แบบนี้
ต้นหลุมให้ ต้นนี่แหละมันสิหน่วยดอกหน่วยงาม
จ้า
สิโก้เนาะ
จ้าอันนี้ของนาพิษลำไย
เดี๋ยวหนูออกเนี่ยเราสาปลูก
เนี่ย
ปีกอก
ปันกันแล้ว
ง่ายเนาะ
บัดที่นี่ก็สิขนขึ้นรถไปปลูกได้บัดพี่น้อง
เอาไว้ปลูก ว่ากันเนี้ย
อืม มีผู้มาขอเฮากับแบ่งปันกันไป
ครับพี่น้องพี่น้องยาย
แบ่งปันกันไปปลูก พี่น้องยายไข่เพิ่นมัก
หัวใจ
ตายก็กินย่างก็
ปลูก
ตายก็บ่เอาละเนาะ
แมน ก็ปลูกเพื่อเพื่อไว้เนาะ
จับไข่
บางเทียมันก็ตายบางเทียมันก็ยั่งพี่น้อง แต่ว่าส่วนมากก็ยั่งละคันปลูกยามฝน นี่อันนี้เป็นพูดของกำนันนี่เพิ่นสิเอาขึ้นรถไปพุ่นละพี่น้องก็สิไปปลูกซอยกัน
หลวงคู่
ดงคู่พุ่นละ
พุ่นละเมืองโบราณพุ่นละ
เมืองโบราณโบราณเฮาพุ่นละพี่น้อง
สายาดงคู่
ตะกี้เป็นป่าเป็นดงเดี๋ยวนี้มันเปลี่ยนเบิดแล้ว ก็เลยสิหาต้นไม้ไม้ผลไปปลูกพี่น้อง
ครับ
ตะกี้ต้นยุ่งต้นย่างนี่
หมากไฟหมากมาไอหมากเอียงก็ลิ้นกีมาไฟมาเฟียง
มีเบิดพี่น้อง
เต็มเบิดจนดงโฮง
บักไฟบักแง้วบัก
เออ
เอ่อ บักอหย่างกับบักเมา
หมกเมา
บักเมาแห้งหลายค่ะพี่น้อง
หมกล่ำด่วนทุกแนว
โอ้ลำเนี่ยบักท่านก็เป็นหน่วยเลยล่ะ
นี่หน่วยมันคือดี
อืมเป็นหน่วยเหรอนี่
สามรถ
บักท่านสามรถ เป็นหน่วยเหรอปลูกบ่โดนได้กินเด่นเนาะกำนันเนาะ
ครับ
ปลูกปลูกลงนี่เป็นหน่วยเลยเด้อนี่
ตัวต้องฉีดยาได้บ่ท่านเลย
แต่ว่าปลูกให้เป็นเด้อ
เห็นเขายังเงาเลี้ยงเบิดแล้วก็ฉีดยา
นี่
เดี๋ยว
เบี้ยหน่อยมัน
อันนี้อันนี้เขาให้ลิทีมเด้อนี่
ทุ่มมันนี่เขาให้ลิทิม
บ่
เขาให้
เอาว่ามันมันเกิดมาแล้วสิดีแล้วมันบ่แม่น
ต้นละร้อยกว่าบาทนี่นี่พี่ลีนี่
อ๋อ
ท่าน
คันเฮาซื้อแต่ว่าอันนี้เฮาได้ฟรีพี่น้องสปก.เพิ่นมีโครงการ อยากให้ เกษตรกรได้ปลูก
ได้อยากได้กิน
ลดหย่อนค่าใช้จ่ายเฮาเนาะ
ครับ
ปลูกอยู่ปลูกกินพี่น้อง
บ่ได้ซื้อ
บ่ได้ซื้อ ตี้เขาสิพาเฮาอบรมอีกเขาเจ้าก็ให้ความรู้
เพิ่น เพิ่นสิพาไปอบรมอยู่
เพิ่นเขาเจ้าอยากส่งเสริมอันนี้แหละพี่น้องส่งเสริมให้ปลูกไม้ผล
อบรมอยู่บนได้บาด มาหันไปอบรมอยู่ มาหันไปอบรมอยู่ไส
เอาเชิญเอาขึ้นเชิญ
ได้กินแบบบ่ได้
หนองคายบัดนี้ไปอบรมอยู่บนไปบ่ยาย
อันนี้แบบบ่ได้ซื้อ
จุ่มของไผจุ่มของมัน
แม่น
เขาบ่มีซื้อไปได้อยู่บ่ ฮะ
ไปได้จ้า
บ่มีซื้อจังไหนเจ้าก็เอาอิหยังมาลงน้ำหมู่ตัวย่างพยาบาลประกาศกับฟังตัว
ประกาศ
ประกาศกับฟังอยู่บาดนี้มื้ออื่นสิไปประชุมว่าสั่นลืมเลย
อืม
ฮอดยำแรงจังคือพอ
มาประชุมมันจังได้
แต่ว่าเห็นพญานายคุ้มเล่าได้บอกพญานาย
เพราะว่าเพิ่นต้อง เพิ่นสิสอนวิธีปลูกวิธีดูแลแหม่ยาย
อืม
อันพวกพวกวิทยากรที่เขาเจ้ามาอบรมนี่ก่อนเขาเจ้าสิเอาพันธุ์ไม้มาให้เฮานี่
บ่ยังมาที่บ่ถูกใจอยู่
เขาเจ้าสิบอกว่าเฮาสิปลูกจังใดเฮาสิดูแลจังใดเฮาสิไปปลูกหม่องใดจังซี่แหม เฮาต้องเข้าใจซะก่อนว่าซั่นเถาะอันนี้กองของไผนี่
บักคำป้อมนี่แล้ว
อ๋อ
บักคำป้อมนี่แล้วเป็นไห้บ่ผู้นี่
ของสารวัตรเป็นหน่วยล่ะพี่น้องมึงนี่ มักนาว มักนาวเป็นพิจิตร อันสงสัยสิมันเข้าเจ้าตอนมาล่ะพี่น้องมันเป็นหน่วยไหม ได้ผลผลิตเฮาคันเฮาดูแลดีๆนี่ไปปลูกปีสองปีก็ได้กินแล้วพี่น้อง
ยาย นี่เด้อขนุนต้นนึง
บักพร้าวบักมี่
ไปใส่เถียงนะยายเด้อ
มังมี่นั่นเด้มังมี่แดงสุริยาเนี่ยมันสีสีแดงแดง
อ่า บักมี่แดงสุริยา มีแต่พันธุ์ดีๆทั้งนั้นแหละพี่น้อง ก็เจ้า เอามาให้ก็เจ้าคัดสรรแล้ว
บักลำไยพอได้เจ็ดต้นแล้วกำนัน
ลำไยก็มี
เดี๋ยวก็เสียเจ้าอีกจักต้น
มะยงชิด
เอาให้อีกเจ็ดต้นแน่เด้อ
อิหยังเกาะ
บักขามกับบักขามอันอันฟักใหญ่ๆแหม่พี่น้อง
เอ้า มังลำไยเฮาอยู่จัง
นี่แม่
นี่มันเบิดแล้วเฮาอยู่จัง
ก็ปลูกในบ้านบ้าง
เออให้ยายหน่อยเด้อมันก็สิขอน้ำยายหน่อยขึ้น
ปลูกในบ้านบ้างแล้วก็ปลูก
แน่ ขวาง
ในที่ที่หน้าสปกไรหน้าสวนผสม
เออ
แล้วมันมีต้นที่ไหนมีแต่ต้นดี
โคกหนองนา อันนี้ยายเพิ่นมาขอ
ดี
ยายไข่
ได้ยายเด้อถือใจไปเจ้ายังอียังอีคิดว่ากันน่ะ
อืม ไปเบิง
บ่ย่าง
ไปเบิงกันนะยายอยากได้ต้นหยังอีก
อยากได้แต่ต้นย่างละมันหึงบ่มี
ต้นย่าง
นี่ละขั้นขั้นนี่นี่เห็นบ่เพิ่นเอา
เอาให้ยายสยอนบักท่านสองต้นนั่น
เพิ่นเอาซุ่มผู้เพิ่นเพิ่นเอา
เออเอา
เออ
เพิ่นเอาแต่ซุ่มคนบ่เอาล่ะพ่อใหญ่
เอาสาธุเด้อ
ดีใจเบิด
กำนัน
ตายมันบ่
บอก
ซุ่มตายก็มีอันนี้ยายเพิ่นมาขอ
ถ้าเป็น
ยายได้บักมีได้บักท่าน
ถ้าเป็นเจ้าของ
ได้บักลำไย
เอาพระอีตูทุกบ่ปลูกอยู่อ่ะ
ได้หมาก
เอามันปลูกว่าเป็นดอกหญ้าอัน
มะขาม
อันนั้นต้องจอกนกจิบกินเบิด
ไปบ้านพี่น้องไปพ่อกันอยู่พุ่นละ มองปลูกได้บันดงคู่พุ่นละบันนี่
เอาเสีย อันพุ่นเนี่ยเท้าเอาไปเอาตอนไหนพุ่น
เอาเอาอยู่เอาอยู่นี่ละเอาไปทางใดเอาไปได้
โอ้ ไป
อันนี้บ้านนี่เบิด
ย่างไหนก็บอกเข้า
ไปไปขนน้องพุ่นอีก
ขี้หมูขี้ขี้หมูขี้ไก่นี่เอามาใส่
บักพร้าวบักม่วง เป็นไปได้ผู้ละหลายหลายพี่น้องเอ้ย ปั่นกันจนเมื่อยแอแหลก
ห่วยนี่แต่ขี้ไก่แล้วใส่หยังก็ตาย
เดี๋ยวไปพ่อกันพุ่นเด้อพี่น้อง
เอามาใส่เลยได้ตาย
ดงคู่พุ่นละ ไปปลูกซอยกันทีมงานเฮาคือเก่านี่แหละทีมงานสายลุยเฮาพี่น้อง ไปไปเดินทาง มาหอดทงหน้าแล้วพี่น้องมาหอดที่สปกแล้ว เริ่มงานแล้วมาปลูกซอยกัน เรามาปลูกซอยกันพี่น้อง พี่ บ่จักอืดหม่องปลูก ได้ต้นไม้มาหลายๆก็สิปลูกแถวนี่แหละพี่น้อง นี่ น้ำทีนี่แหละ หัวไห้ปลายหน้า อันนี้เขาก็เฮ็ดเขา ปลูกเขานี่ มองนี้เอาดินมาถมใบตะปลูกต้นไม้ใบตะกินพี่น้อง ปลูกไม้ผล ปลูกบักม่วงบักขาม ไม้ผลที่มันต้นนี้ไงเขาปลูกในบ้านบ่ได้พี่น้อง ในบ้านก็สิปลูกบักนาว อย่างอันนี้ก็มาอยู่หน้าคือกันล่ะคุณ
อันนี้ลำไยนะเด้
ลำไยก็มี
อ ลำไย
ปลูกเป็นสายไปนี่ละพี่น้อง
ขนุนค่ะขนุน
ขนุน อันนี้ก็พันธุ์ดีได้พี่น้องบางมีพันธุ์ดีดี ปลูกเฮาก็บ่ได้ปลูกยากปลูกซ่าอีหยังดอกเฮาก็ขุดขุดหลุม แล้วก็ ตัดถุงดำออกแล้วก็ปลูกได้เลยพี่น้อง
ดินแบบนี้ทุเรียนมากเด้อนี่ดินแดง
สวน ดินหินเนาะ
แม่น
พิตะบ่ได้ต้นทุเรียนพี่น้อง
ซื้อเอา
ระยะห่างนี่ ห่างประมาณเมตรกว่าๆพี่น้อง เฮาเผื่อมันตายนำเฮาก็บ่มั่นใจว่ามันสิเหลือ มันสิเหลือทุกต้นก็ ปลูกผสมผสานแบบปลูกแบบธรรมชาติ อันเหลือก็เหลือตายก็แล้วแต่พี่น้องแต่ว่าช่วงแรกๆก็สิมาหดอยู่ดอก ก็สิเอาน้ำหดไว้อยู่คันฝนบ่ตก คันฝนตกก็ ปล่อยไปตามธรรมชาติ ประมาณนี้แหละพี่น้อง ปลูกริมๆนี่ต้องต้นมันแข็งแรงจังหน่อยเนาะ อันนี้ปลูกริมอันนี้ไปเลยพี่น้องอันนี้เป็นตำ ดินดี ดินไหม เออมะขามแมนพ่วง ปุ่นใส่ริมริมปุ่นเนาะ
ขามต้องใส่ยิ้ม
เพราะว่าหากมันหากมันใหญ่
ขามนี่
อืม อืม
ถอนแล้วเอาไปบ้านมัน ลูกได้อยู่นั่นถอนกิน
อืม ตัวมะขามน้ำริมริมพี่น้อง เดี๋ยวขอเวลา ขุดหลุมจักหน่อยกันเด้อพี่น้องปุ่นมันยังยาวๆอยู่ปุ่นไปหอดปุ่นพี่น้องปุ่น ปุ่นหน้า หน้ายี่สิบไร่พี่น้อง หน้าสปกที่สปก เป็นทีมูลทีมั่ง ที่พ่อใหญ่เพิ่น ปุ่น ยี่สิบไร่พี่น้อง เดี๋ยว เดี๋ยวขอเวลาปลูกก่อนพี่น้อง หมูมาปลูกซอยมือนี่ทีมงานสายลุยเพิ่นมาซอยปลูก เสียสละเวลา มารวมด้วยช่วยกันจากนี้แล้วก็สิย้ายไปอีก เจ้าหนึ่งพี่น้อง
ต้นของยายน้อมเป็นต้นที่แรก ยายพยอมกินน้ำค่า
มาปลูกต้นไม้ อันนี้พยอมปิ่นน้ำคา
ครับ
ของหนูได้ต้นนี้นะนี่ต้นที่สี่
เอาต้นเอาต้นของผมมานี่
อันนี้ของกำนันเนาะ
ต้นที่สองได้จำไว้มุมนี่ต้นที่สองของกำนัน
จ้า ของกำนันบักม่วง
แล้วก็บักขามของกำนันอีก
เออ
ลงต่อไป
ต้นมะขามกำนันนี่ต้นบักม่วงก็ต้นมะขามเนาะ
ครับ
นาพิษเอาต้นหยัง
ต้นลำไยต้นลำไย
ลำไยนาพิษเอาต้นลำไย
เอา
จ้า
เออเอา
ต้นนี้ละอ้างชื่อ
จ้า
อ้างเนี่ย
เอาปลูกอีหลีได้นี่
เอาเอา
เบิ่งไว้จ้า อันนี้ปลูกไว้เลยได้นี่
นั่นกับไม้บักขามไว้
จ้ามะขามหวานมะขามเปรี้ยว
ขาม
พี่น้อง
หวานเดี๋ยวปลูกก่อน
จ้ะ นี่พี่น้อง มาปลูกซอยกัน จ้า อันนี้ของนาพิษลำไย
มีกอกที่ดี
เอาถุงดำออกสักก่อน
เกิดงามไงงามๆเด้อลูกหลาน
ปลูกอันนี้ดินดีพี่น้อง เพราะว่าดินนั่น
เด้อ
ดินคูนใหม่
เออ
จ้ะ
ที่ว่าตรง
อันนี้ลำไยนะพีชเด้อพี่น้อง
นี่บ่
ฮะ
ไล่ขาพ่อใหญ่นายกมาตัดหญ้าพ่อใหญ่กำนันมาปลูกให้แล้ววางสิ
จ้า
นี่นายกเพิ่นกะสิเอิ้นลูกน้องเพิ่น
แล้วแต่เพิ่น แล้วแต่เพิ่น
ปลูกไว้ให้กินน้ำกันนี่แหละพี่น้องเอ้ย
ปลูกใส่เบิดบ้านเบิดเมืองนั่นล่ะ
แม่
ไปธุระนายกมื้อนี้มันไปธุระ
จ้า
พ่อใหญ่กำนัน
จ้าปลูกไว้กินน้ำกันนี่ล่ะ
ครับ
แต่เพิ่นแจกเพิ่นก็แจกฟรีอยู่พันไม้ก็ได้
ของผม
จ้า
ใส่เบือผมละมอนผมหัวเจ้าหุ่นบ่ย่าย
จ้า ต้นนั้นต้นไม้ของอันสปกเพิ่นแจกมาให้ปลูกในที่สปก เพิ่นแจกฟรี
ของกำนันนี่เด้อ
น้ำดอกไม้สีทอง อันนั้นก็น้ำดอกไม้สีทองบ่
เอาเอาลำไยไรเม็ดด้วยเนี่ย
ลำไยไรเม็ดพี่น้องเอ้ยกินหยังนอนลำไยไรเม็ด อันนี้หลุมนี่หลุมนี่ว่าเด็นั่นอยู่กับนั่น
มันใกล้กันโพด
เอาบ่ใกล้ดอกบ่ใกล้จ้าเม็ดเม็ดกว่านี่บ่ใกล้
เอามาขามเนาะ
จ้า
โอ้แกนต้องขุดเนาะ
จ้า ระยะห่างนี่สองเมตรพี่น้อง
สองเมตรห้าสิบ
จ้า เพราะว่าเราต้องการให้มันแซงกันขึ้น
เบียดกันขึ้น
จ้าเบียดกันขึ้น บ่ต้องห่วงดอกพี่น้องหมองปลูกหลายเขาเจ้าก็ให้มาหลายเฮาก็มีหมองปลูกหลายคือกันพุ่นทางพุ่นบ่ทันไปเบิ่งอยู่พี่น้องพุ่น ยาวน้ำทางไปพุ่น หลาย แล้วก็ดินใหม่ๆพร้อมอันนี้ดินคูนใหม่ ดินนี่ก็มาจากการขุดหน้านี่แหละพี่น้อง ขุดแล้วเอาขึ้นมาถมไว้ มันก็เลยเป็นดินดีดินใหม่ เหมาะสำหรับปลูกต้นไม้ อีกสามปีข้างหน้ามาเบิงเด้อพี่น้องมันสิเต็มไปด้วยต้นไม้ แนวอยู่แนวกินนี่สิอลังการเลย สาน้ำก็มี
ย่างไปเก็บเห็ดแล้วเนาะ
จ้า ซุ่มต้นย่างเอามาปลูกไว้นี่เก็บเห็ดเหรอพี่น้องต้นไม้
แนวเดียวละเก้เอ้ย
ย่านหยัง
ย่านวัว
เออ เดี๋ยวสิมาเฮ็ดแนวล้อมไว้อยู่ดอก
เออ เก้พิจารณา
จ้า เดี๋ยวสิเอ็นเดี๋ยวมาล้อมอยู่ดอกพี่น้องกำนันว่าย่าน แนวเขาเจ้ามาเลี้ยงงัวย่ามอันย่ามเกี่ยวเขาแล้วเนาะแต่ว่ากลัวถึงฮอดย่ามเกี่ยวเขาแล้วมันงามเลยเด้กำนัน จ้า
มันแตกพุ่ม
เออช่วงนี้
นั่นละ เกี่ยวเขาแล้วแล้วมันแตกพุ่มจ้าบานงัวสิสนใจเลย
โอ้
ต้นยอดม่วงเจ้ากับอาหาร
โอ้ย <laughs> เออ มะม่วงก็แห้ง นี่
มะม่วงค่ะมะม่วง
อันนี้มะม่วง
ดอกไม้สีทองบ่ค่ะ
ดอกไม้สีทอง
ดอกไม้ ดอกไม้สีทอง
จ้า
มะม่วงดอกไม้สีทอง
อืม
เสียมเจ้าก็ซับ
ร่วมด้วยช่วยกันพี่น้องเอ้ย เฮามาเฮ็ดงาน เฮาก็ซอยกัน คนละไม้ละมือมันก็แล้วไว้
เสียมไผ่เสียมเล็กนี่
สายลุยตุนปลูกหยังน้อสายลุยตุนนี่
ปลูกกำไยอยู่จ้า
กำลังปลูกลำไยพี่น้อง
นี่ค่ะผู้ใดมาปลูกค่ะ
อันกะสิซุ่มเขาอยู่นี่ละพวกไอ้แท็กพวก อันแถวนี่ละ
อันนี้ลำไยจ้าลำไยอีหยังก็สามฤดูบอกคนอื่น ที่มันเป็นหมากตลอดแหม
อีดอลำไยอีดอ
เอาสามฤดูบ่นี่
เออสามฤดูก็มีบ่สามฤดูก็มี
จ้ะ ลำไยอีดอ
จ้า
ลำไยพันธุ์ดี อันใดกับพันธุ์ดีเบิดล่ะพี่น้องเพราะว่าอันเขาเจ้าคัดสรร มาให้ เกษตรกรเฮาเฮาเป็นเกษตรกรพี่น้อง มาปลูก ปลูกหยังก็ดีเบิดขอแต่ว่ามันเป็นต้นไม้เป็นประโยชน์เบิดพี่น้อง เฮ็ดให้อากาศดี แล้วก็ได้กิน อีหยังก่อน มาเค้กอ่ะพวงเงินเดี๋ยวไปเอาพวงเงินปลูกกัน
ต้นนี้แหละมันงาม เป็นทางลงพร้อม
อันนี้มันใกล้ทางได้พี่น้องนี่นี่ทางลงไปเถียงนี่ทางลงไปนี่ อันนี้พวงเงินปลูกต้นนี่ ฮะ
เฮ็ดดำออกดูเดียดท่าน
ทางใดบ้าน
เฮ็ดดำพ่อใหญ่ล้อม
อ๋อคือดูเดือดทุกหมอง
ผลดำๆนะที่เฮา
จ้ะ อืม
แถวนี้นี่สุดยอดเลยเด็
ไปพาน้ำย่อยสักก้อน
จ้ะ อันนี้ปลูกมักม่วงมักม่วงพันธุ์หยังก่อนนี่
โชคอนันต์ครับ
โชคอนันต์
แก้วขมิ้น
อ๋อนี่แก้วขมิ้น
เออแก้วขมิ้น
แบบของผม อันนี้โชค
สีเหลือง
ตั้งไว้
แก้วขมิ้น
เอาใส่กันปลูกเด้อต้นนี้
อันนี้ผัวกับเมียเพิ่นซอยกันปลูก
ดกเป็นดกเด้เขาว่า
นาพีชกับนาพ่วงปลูกเด้อนี่เด้อ คักขนาดเด้ คันผู้ใดปลูกต้นไม้แล้วก็ติดนี่แสดงว่าอนาคตลุ่งโลดแจ่มใสเด้อ <laughs> อย่าให้เฉาตายเห็นบ่นางวันท่องปลูกต้นไม้ทาขุนแผนเห็นได้ฟังบ่กำนัน เอากันอันผัวไปอันออกรบ
เอา
คุณลุงฟังไงตัวนี้เป็นคู่
อันผัวไปออกรบเด้ขุนแผนไปออกรบ นางวันท่องก็เลยไปปลูกต้นโพไว้ ละอธิษฐานว่าขันผัว อยู่รอดปลอดภัยต้นโพก็สิอยู่รอดปลอดภัย
โอ้เบิ่งต้นโพ
แม่นี่เบิ่งต้นโพบาดนี้ก็เที่ยวไปหดเที่ยวไปปลูก เที่ยวไปดูแลนะไปหดไปดูแล อันอันนี้หยังก็แก้วขมิ้นติ
จ้า
อ่ะของกำนันนี่ไม่หยัง
โชคกันนั่น
โชคอันนั้น บาดนี้ก็เที่ยวไป
โอ้ยสีทองตัวนี้น้ำดอกไม้สีทอง
น้ำดอกไม้สีทองพี่น้อง
ครับ
บาดนี้ก็เอาต่อเนาะเอานิทานต่อ
ครับ
บาดที่นี่อั่นขุนแผนเพิ่นไปรบเพิ่นก็บ่ได้เป็นหยังดอกเพิ่นก็อยู่ดีๆบ่ได้ตายได้หยังเด้
อืม อืม
แต่ว่าขุนช้างอะมามักนางวันทอง
อืม
อืม
ไอลานี่
ไอลานี่ไอลาขุนช้างนี่แม่นเพิ่นก็มามักนางวันทองบาดนี้
เห็นเขางาม อดบ่ได้
อันขุนช้างก็ฮู้จักว่า อ่าวันทองปลูกอันนี้เห็นบ่
ครับ
คันคันแม่แม่ก็อยากให้ นางวันทองนี่ เอาผัวใหม่เด้
ใส่แผนนี่พอ
เอาขุนช้างนี่คือกันเด้เพราะว่าอันเพราะว่าแม่วันทองนี่ว่าขุนช้างรวยแม่นจ้ะเออว่าขุนช้างรวยก็เลยว่าอ่าขุนแผนตายและละ
รวย ครับ อ่า
อืมสมัยตะกี้ขันผัวตายผัวไปออกรบตายนี่ทรัพย์สินต่าง ๆ เขาสิยึดเป็นของหลวงเบิดเด้
โอ้สมัยนี้
ผู้ยิ่งอืมอืม
ตายใจดำ
บาดนี้เออขุนช้างก็เลย เอาน้ำห้อนไปเทลวก
อืมคือแผนครับแผนแน่แต่
ต้นไม้ ต้นไม้ของนางวันทองก็เลยตาย นางวันทองไปเห็นต้นไม้เจ้าของตายก็ไห้ว่าสันโศกเศร้า
ให้ เออ อืม
อืมโศกเศร้าบาดนี้ก็เลยมาแต่งงานกับ
แค่มันตัวอะไรมันคุ้นทางตัวนี้
ว้ายสัวลายเด้คุณสร้าง
โอ้ผมละเข้าใจผิดว่าคุณแผนหลายใจเห็นบ่แม่นตัวนี้
บ่แมนอันเจ้าเข้าใจผิดว่านางวันทองสองใจ
เออ
มันบ่แมนนางวันทองนั่น
เออนางมันทอง
เออ เรามาสองใจตอนสุดท้ายพี่เด้
ครับ
สองใจตอนสุดท้ายเพราะว่าเราได้แต่งงานกับอัน เออขุนช้างแล้วเราก็หักเราผัวแล้วเนาะอืมบาดนี้บาดสุดท้ายอัน
อืม
เขาสิ พระเจ้าแผ่นดินแม้สิประหารเล่าให้เราเลือก
ครับ
อืมให้เราเลือก ผู้ใดผู้หนึ่งเราก็เลือกบ่ได้แล้ว
มาหามาปลูกแล้ว ครับ
แก้วขมิ้น
นี่ต้นนี่เจ้าของคนปลูกเองเนี่ยนี่คุณนายปลูกเองเนี่ยนี่ต้น
เขาปลูก จ้า นี่ แก้วขมิ้น
กำนันเป็นผู้ก้นหลุมให้ ต้นนี่แหละมันสิหน่วยดอกหน่วยงาม
จ้า
สิโก้เนาะ
เออให้สิโก
พอใหญ่ตาหน้ายกมาเพิ่นก็สิเล่งใส่ต้นนั่นเลยแหละ
แต่ว่าใหญ่มันตายเด้อ
เขาทับทิมหมดเพื่อน้ำห้อนลวก
จ้า
นี่สี่สิบห้า
อ่ะโอ้
โอ้เอานอนลงสั่นบ่
องศาเด้อ
นั่นบอกวิธีปลูกมะพร้าว
ครับวิธีปลูกเด้อ
โอ้
จำไว้
เกษตร
ผมไปอบรมมา
เกษตรกำนันเพิ่นอบรมมาพี่น้อง
เกษตรตัวอย่าง
มันจังสิโค้งขึ้นดูแลสวยงาม
เดี๋ยวขอยไปปลูกก่อน
อ๋อ
ตามพัทยา
มันจังสิ ไปดาวเจ้าเอาต้นใด
โอ้มันมาข้าวโพดแต่เต็มอยู่
อืม เอากำนันทายให้น้ำเนี่ย
สี่สิบ เอาเจ้าก็สี่สิบห้าองศาได้ใหญ่
เออนี่อันถ่ายอันวิดีโอเด้อเจ้าบ่ต้องเฮ็ดหยังเด้อนี่เจ้าบ่ต้องเฮ็ดหยังเด้อ
ครับ เอาตอนนี้
นี่บอก
เว้าน้ำได้บ่นี่
ได้จ้าบอกเลย
เจหลีคนสวย คุณนายนายกครับกำลังปลูกสี่สิบห้า
จังซี่บอก เป็นจังซี่บอกกำนัน
องศาในทฤษฎีใหม่ตามที่กำนันไปอบรมโคกหนองนามาหาวัน อำเภอเมยวดี
อันนี้เขาถมเบิดบ่นี่หรือจงไว้สิ
นะครับ ครับ เอาถมให้กบเลยดินบ้านเฮามันแห้ง ครับ
แบบนี้แม่นบ่
ครับครับนี่ล่ะ
สุดยอด
ครับสุดยอดสุดยอดเนาะ
สายลุยดาวปลูกก่อนสายปลูกแล้วบ่
ยัง
อ่ะ ปลูกบักพร้าวการปลูกสี่สิบห้าองศาว่าซั่น
ค่ะ ของโครงการวนเกษตร
ว่านักเกษตร
วนเกษตรของสปกค่ะ
จ้ะสปกร้อยเอ็ดนะคะ
เมื่อนี่ หลายค่ะทีมงาน
ทีมงานสายลุยเฮามาซอยกันจ้ะ
ทีมงานสายลุย อันอยูนี่ของคุณแม่บาลีกิยแพทย์ค่ะ
จ้ะ จ้ะ
ทีมงานสายลุย หมายไว้ของไผของมันค่ะ ผู้ใดสิได้กินด้วยก้อนกัน
จ้ะของไผสิตายของไผสิยั่ง
ต้นมุ่มทั้งนั้นแม่ดาว
ฮะ
ต้นกำนัน
จ้า
ผู้หลีกำนัน
อันนี้ของแม่ดาว
จ้ะ
อืม โอเค
เอามาปลูกไว้ปลูกซอยกัน
ขอบคุณสปกหลายๆเด้อค่ะ จะแม่นให้ต้นไม้มาหลายค่ะ
ให้ฟรีพี่น้อง
จ้า
ให้ฟรี
ฝากขอบคุณไปหาสปก
เฮากับปลูกไว้ เอาอันนี้คือคือบอกกบเบิดกับนั่น
เฮ็ดกบตามนั่นแล้ว
ที่
เดี๋ยวผมท่านจะกบเดี๋ยวมาบอกโชคมาผมจะกบตรงนี้
เหรอนี่ต้นหนึ่ง
จ้า
ปลูกใช้นั่นเลยพ่วง
เอาทองดีมาติดพี่ไว้เรื่องรถ
พุ่นบอกกับนั่นสายพุ่นบ่บาน
ครับ
เอาทองดีมา
ปลูก
ทิดพี่เป็นหมาล่ำก่อน เออทองดีมาล่ำก่อน
แต่เบื้องต้นของกำนันเด้อเจหลีเอ้ย
อันมาถามเจ้าเสียวข่อยบ่ประสัน
สิคักมันบ่
เออมันสิใหญ่สิเงาคือกำนัน
เอ้ยคักเนาะ
อาดลาดเต้ง
จะเป็นคัก
เอาทองดีมา
ผู้ใดมากินกับหวานแซ่บพร้อม
อันนี้ขั้นแท้นี่ก็ปลูกอันข้าวโพด
ข้าวโพดค่ะ
ข้าวโพดบักแตง
อีสานบ่อึดแนวกิน
พี่น้องเอ้ยเดี๋ยวจักหน่อย อีกจักสองสามเดือนพี่น้องสิพามาเบิ่งอีก
สิมาทำตัดหญ้าบัด
เอาปี้ไปทั้งโค
จ้ะ
มันต้น
ตัดหญ้าก็สิทีมงานเก่าเฮานี่แหละพี่น้อง
ครับ
เราเพิ่นมา
หาลงแขกเขาเอิ้นลงแขกว่านาเกษตร
ซอย ลงแขก จ้ะ ทีมงานเฮาก็ซอยกันสิบเอ็ดคนพี่น้อง
โอ้ยโหยังมาถ่ายคลิปเบิ่งกันไหนเจ้าเคยเห็นบ่นี่
ตัวยัง
เป็นสัตว์แปลกเด้อนี่รุ่นใหม่
โอ้ยย่านหัวราคามันตายกับนั่น
มวยขาจังไดนี่คันมีอันนี้อุดมสมบูรณ์
อืมขามัน
มาถ่ายเอาใกล้ๆ
บ่
เอาไว้นี่แล้วไปให้มายามเจ้า
อุ้ย
ยามนั้นก็ไม่
เอาไว้ให้หนังขามันมันสีแพร่พันพันเด้
ยาม ถ้าเพิ่นมีอารมณ์จะมานอนหน้าก็มายามเพิ่นเด้อลูกหลานเด้อ
เฮ้ย <laughs> คักเนาะกำนั่นนี่ก็ได้พ่อแม่งบ่งบอกขากับบอกขาพี่น้องเอ้ยเพิ่นว่ามัน
มันโมนยังบ่งครับหอยทาก
ความสมดุลตามธรรมชาติเพิ่นว่า
ครับ ถ้ามีตัวนี้มันสิอุดมสมบูรณ์
อ่ากันมีแมงบ่งมีแมง
พื้นที่ดงคู่
จ้ะ
พวกหมู่นี้มันอยู่ป่าดงดิบสัตว์ตระกูลซุมหมู่นี่
แต่ว่าดินนี่บ่ต้องห่วง อืม
อยู่ชื้นแฉะ
เว้าเรื่องดินความ สารอาหารในดินนี่บ่ต้องห่วงพี่น้อง
ครับ
ดีคักดงคู่นี่ดินดี
เอาสี่สิบห้าองศา
เฮ็ด อ่าเฮ็ดหน้านี่บ่ต้องใส่ปุ๋ยเลยล่ะพี่น้อง
เออปลูกมะพร้าวก็ปลูกสิจี
มันดินดีดินไหม
ครับจำไว้ได้ไงพิษนะ
โอ
เจ้าเอาลงห้วยได้ไงพิษ
้
ผมจะไปห่วย
นั่นละ เดลงห้วยมันสิโค้งขึ้นโดยอัตโนมัติของมันเนี่ยมันสิย่ำเขาก็ไปนอนพักผ่อน
มันสิพยายามแม่นบ่มันสิพยายามเอาตัวรอดมัน
ครับ ครับคือผมคือผมแต่งกงม่วงผมไว้อยู่หน้าน่ะ
มันเป็น สัญชาตญาณของมัน
ครับ
เบิดแล้วบ่พวงเงินเบิดแล้วบ่พวง
มะพร้าวก็ปลูกเย็นนึงสี่หลากนน
เอาทางไหนบันกำนัน
ฮะ
บักสมโอทางไหนบัน
นี่ไล่สายคู่ใต้ใกล้น้ำมันไป
พี่ท้องดีเขามาพี่แล้ว
เออเลยเอาเลย
ทางไหนก็ได้
ต้นนี้คือหงำใช่เหรอเฮ้อต้นนี้จะทำลายเด้อไว้ให้ลูกให้หลานเบิ่งเด้อพี่
จ้าเมื่อเช้าหันบ่ต้นนี่
นี่แหละต้นนี้ซุ่มทำบาปทำกรรมตกนรกบกใหม่ขึ้นกกงิ้ว
ว่าไปเด้กำนันอันนี้ต้นยิ้วผาพี่น้อง
เนาะต้นเนี่ยไปไว้
พวกทำบาป
เออบอกฝากบอกท่านนายกเด้อห้ามนอกใจเมียเด้อเจ้าเบิ่งเอานี่น้ำมันซ้ำใด
พี่น้องต้น
เออ
อ่า
มันมีเสียกอ
คิดเบิ่งเอารอดเจ้าสิมาปีนเจ้าสิไหวบ่คันผู้ใดทำบาปทำชั่ว
ต้นยิ้วน้ำบ่
ครับนี่ำของ
ต้นยิ้วน้ สำหรับพวกที่เล่นสู้
เล่น
มีคนมาลัก
นี่สู้
น้ำตู้เบิดแล้ว
น้ำตู้เบิดแล้วบ่นะ
ปีแล้ว
ตู้มือนี่มันน้ำตู้
สายลุยทางพุ่นว่าน้ำตู้เบิดแล้วคนมาปีนหลายโพดฮะ
ยากนี่เขามีเสียก่ออีก
บ่บ่น้ำตู้แล้ว
อยู่ว่าไปซื้อหยังกีฬาหยังให้เด็กน้อย
ระยะห่างกับประมาณสองเมตรเมตรกว่าๆพี่น้องนี่อันนี้เป็น
เพราะว่าคือได้น้ำค่ะแค่บางนี้
ชุ่มชื่น เพราะว่าอั่นเฮาเอารถแมคโครมาขุดไม้พี่น้อง ก็เลยเอาพอดีพอดีเพิ่นแจกต้นไม้มาพอดี กับโอ้ยดินงามคักเนาะดินงามคักพี่น้องปลูกแล้วล่ะพี่น้องแถวนี้สิเป็นสมโอ เพิ่นว่าให้ปลูกอะเลาะๆน้ำว่าซั่นสมโอ ปลูกส้มโอปลูกบักพร้าวฟังนี่ส่วนบักม่วงบักขามปลูกอยู่ฟังพุ่นพี่น้องป้าดกลัวสิแล้วเมื่อยค่ะพี่น้องเมื่อยเมื่อยขนาดมีหมูมาซอยต่างหลายเด้นี่ทีมงานสายลุยมาหกเจ็ดคนพี่น้องหกเจ็ดแปดคนถ้าปานนั้นก็เมื่อยแอแลต้นไม้เป็นลอยๆต้นเนาะปลูกแล้วมือเดียวว้ายเมื่อยครับพี่น้องสิประมาณนี้ละพี่น้องผ้ามือนี่ผ้ามาปลูกต้นไม้ต้นไม้ที่รับแจกมาจากสปกนะพี่น้องมีหลายมีหลายประเภทอยู่ เดี๋ยวจังสีมาอัปเดตให้เบิ่ง ถ้าจะว่าส่วนมากเป็นไม้ผลพี่น้อง อ่าเพิ่นว่าสามปี ก็ได้ผลมีผลผลิตแล้วว่าซั่น เดี๋ยวจังใดก็สิมาอัปเดตให้เบิ่งอยู่เรื่อยๆพี่น้อง อ่าทีมงานนี่แหละสิมาซอยกัน คันมีหญ้ามีหยังก็สิมาเสียหญ้ามาดายหญ้ามาดูแลรักษาพี่น้อง คันฝนบ่ตกก็สิได้มาหดพูนทั้งโคกพุ่นละได้หดแต่ว่าแถวนี้มันไกลน้ำบ่มีปัญหาดอก นี่ประมาณนี้แหละพี่น้อง มื้อนี้เมื่อย ไปแล้วพี่น้อง